สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทหามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยพี่น้องค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ ป้าจะเป็นห่อนแห้ง ร้อนจริงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตก เมื่อวานนี่ฝนตก เมื่อวานนะคะ เมรี่ นิลุย ต้อมน้อย แล้วก็น้องตัวเล็กสี่สาว โอ้ยสามสาวกับหนึ่งหนุ่มนะคะ พี่น้องคะพากันไปไหว้ปู่นะคะ ไปสักการะปู่นะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะไปทุกเดือน เพราะนิลุยน่ะนิลุยน่ะเพิ่นสิไปทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็เมรี่ก็ เอ่อ ก็จะไปทุกเดือนนะคะ อธิษฐานไว้ว่าจะไปทุกเดือนนะคะ ขอขอปูอันนี้ปูไว้นะคะ ก็จะไปทุกเดือนทุกเดือนเหมือนกันนะคะ เมื่อวานเราเลยเอ่อเฮากับเพิ่งมีโอกาสนะคะ เมื่อวานเราเพิ่งว่างแล้วก็มีโอกาสเหมาะนะคะ ไปไหว้ปู่กันเมื่อวานนี้ ไปฮอดพี่น้องคะเดินทางไปนั่น ตอนอยู่บ้านนี่ฝนตก เอ้ยบ่แม่นฝนตก แดด แดด แดดคือตอนเย็นนี่ล่ะ บ้านนี้ไปฮอดประมาณไปถึงมุก ไปถึงมุกแบบจะเข้ามุกจะเข้าธาตุพนมก็ ฝนไล่ตกตกตกจนว่าฮอดปู่พี่น้องค่ะ จนว่าฮอดปู่เมื่อวานฝนตก นครพนมฝนตกเมื่อวานนี่ตั้งแต่จักโมงวะ ตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงพี่น้องค่ะไปฮอดปู่ประมาณสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวว่า ฝนตกเลยกั้งห่มกั้งห่มลงไปไหว้ปู่เพราะว่า ฝนอุ้ยโทษนะคะหนูเอ๋ยหนูเยี่ยม ฝนตกไปตะบ่เศร้าอ่ะนะ คือฟ้าคือฝนตกตลอดเวลาแล้วก็เอ่อไหว้ปู่เสร็จสักการะปู่เสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาแล้วก็พาต้อมน้อยแวะไปหานะคะ ไปไปหาญาติญาติต้อมน้อยที่เรนูนครนะคะญาติต้อมน้อยไปเว้ยแวะแบบหลายเฮือนไปกินข้าวที่บ้านเอ่อญาติต้อมน้อยนะคะร้อยล้านนะคะ อัน ไปนั่งกินอันเอียงก่อ เอ่อ เป็นหมูหมูอันหมูเขาเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดย่างหมูพี่น้องก็แซ่บแซ่บอยู่บ้านญาติต้อมน้อยเขาเจ้าเฮ็ดขายแบบเป็นชุดอร่อยมากแล้วก็ต้อมน้อยก็ซื้อกลับมามาเอ่อบ้านสวนมาฝากอีแม่มาฝากอันอีพ่อเมื่อคืนกลับมาฮอดก็กินอีกพี่น้องคะเมื่อวานไปออกออกบ้านตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะไปถึงไปถึงธาตุก็เอ้ยไปถึงนครพนมประมาณสิบเอ็ดโมงนิดๆนะคะพี่น้องคะแล้วก็กลับมาบ้านญาติต้อมน้อย ไปหลายบ้านญาติต้อมน้อยอยู่ธาตุเอ่ออยู่เรนูนครแบบ ญาติต้อมน้อยเยอะมากนะคะส่วนสิวนไปอ่าเทื่อละหลังเทื่อละหลังนะคะพี่น้องคะกลับมาถึงเมื่อคืนกลับมาฮอดบ้านสวนกับประมาณทุ่ม สองทุ่มพุ่นเด้พี่น้องคะส่วนกลับมาฮอดบ้านบ้านสวน กว่าจะกลับมาถึงนะคะเมื่อคืนนี่ก็เมื่อยนะคะแต่ว่าฮอดกับฝนตกละยี่ ฝนตกนะคะมาฮอดสุดทางมาฮอดเรื่องฝนก็ตกนะคะก็ไปกันแค่สี่คนนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็สักการะปู่นะคะไปแบบชุ่มเย็นนะคะชุ่มเย็นมากเลยบ้านนี้กลับมามื้อนี้ก็เอาอีกคือเก่าแล้วพี่น้องคะฮ้อนเอาอีกคือเก่าแล้ว บ้านนี้ อ่าญาติต้อมน้อย ให้ต้นไม้ หมู่อีแม่ไปปลูกแล้วเอามาฝากอีแม่เพิ่นมากมากพี่น้องคะบ้านขี่มาลำไรทางก่อนอันเข้าธาตุพนมบ่หรืออิหยังเนาะ นิลุยกลับไปแวะซื้อต้นไม้มาให้อีมาฝากอีแม่อีกอีแม่เพิ่นมักปลูกต้นไม้มักปลูกดอกไม้เนาะเพิ่นก็ไปซื้อต้นไม้ดอกไม้มาอีกเต็มรถนะคะเพราะว่าซัวซัวซัวสิฮอดก็ประมาณทุ่มสองทุ่มพุ่นมันก็เลยดึกพี่น้องคะแวะหลายหม้องเด้อมื้อวานนี้นะคะไปก็คุ้มนะคะไปทั้งสักการะปู่นะคะแล้วก็พาต้อมน้อยแวะหาญาติๆเพราะว่าต้อมน้อยก็จะไปบอกญาติๆว่าสิบสี่นี้ขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยเพิ่นไปบอกไปบอกไปกล่าวญาติๆเพิ่นน่ะนะนะพี่น้องคะก็เลยไปไปก็เลยได้ เอ่อถือโอกาสนี้ไปนะคะพี่น้องคะฮ้อนฮ้อนนี่อาบน้ำสระผมก็แล้วได้นี่เปียกหมดยอดอีกแล้วนี่หัวนี่ เปียกหมดยอดอีกแล้วเป็นเมลี่เป็นคนที่ขี้ร้อนมากไปว่าถืกแดดหรือว่าเอาในจังหน่อยนี่หัวจะเปียก ผมสิเปียกหน่อยสดๆๆๆๆลงมาบ่ต้องห่วงเลยเสื้อนี่บอกว่าปั้นน้ำเลยเป็นคุ มันร้อนอีหลีอากาศข้างนอกร้อนมากเลยนะ นี่ก็เรื่องว่าจะเข้าบ้านพักเอ่อไปหาอ่าน้องบอสซัมเพราะว่าน้องบอสซัมอยู่น่าจะอยู่บ้านพักเหลืออยู่คนเดียวอุ้ยไม่ใช่หนุงหนิงกับเอ่อน้องเกดนะคะเพราะว่าทุกคนกลับบ้านหมดนะคะน้องโมมิมูก็เลยว่าสิเขาเป็นทำน้องมากินข้าวนะคะนางก็ตื่นแล้วเมื่อกี้ก็เลยว่าเออจะไปหาไปกินข้าวดอกนะคะฮ้อนก็เลยเออถ่ายคลิปก่อนเพราะว่ามิลลี่ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะคะในช่อง YouTube ก็ไม่ได้ลงหลายมื้อแล้วพี่น้องคะ แดดแห้งอีหลีเด้ บ้านนิลุยพี่น้องคะใกล้จะเสร็จแล้วนะวันที่สิบสี่นี้นะคะขึ้นบ้านใหม่ของนิลุยด้วยพี่น้องเด้อ เชิญนะคะเชิญนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ๋อมื้ออื่นมิลลี่ก็จะพาคุณแม่ไปอั่นโรงพยาบาลกลับเข้าบ้านมื้ออื่นมิลลี่ก็จะกลับเข้าบ้านก่อนมื้อหนึ่งนะคะเพราะว่าวันที่สิบคุณหมอนัดคุณแม่ อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็สิกลับบ้านพาแม่คุณแม่ไปหาหมอซะก่อนแล้วก็สิบเอ้ยสิบเอ็ดมาก็เราก็จะมาเตรียมงานนะคะพี่น้องคะก็จะมาเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ของนิลุยนะคะก็จะมาเตรียมงานเตรียมนี่ รอทุกคนนะคะ ใกล้แล้วเดี๋ยวบ่อย่างงานตากแดดมันร้อนแรงจ้ะ ก็จะเสร็จแล้วนะแต่ว่าข้างในเขาก็ กำลังทำอะไรอยู่ข้างใน สร้างเพิ่นก็มามาซ่อมข้างในใหม่ มาทำข้างในใหม่ที่แรกว่าเสร็จแล้วนะแต่ว่าเพิ่นก็มาแก้ไข ข้างในอยู่นะคะ ก็น่าจะเสร็จทันขึ้นบ้านใหม่อยู่นะอุ๊ยองค์ปู่มันสวยบ่องค์ปู่ องค์ปู่ สีเดียวกันกับเอ่อที่องค์ปู่ที่อยู่นครพนมเลย มึงก็สวยบ่คะ สาธุสาธุอัน อย่าลืมนะพี่น้องค่ะ วันที่สิบสี่นี่นิลุยอาจจะได้ตัวเด็ดตัวดีอีกก็ได้นะ แม่นบ่เพราะว่าวังวันที่หนึ่งวังหันน่ะมีผู้ใดถือกับนิลุยเนี่ยปังจริงๆนะปู่ให้จริงๆนะ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องค่ะก็บ่ได้แนะนำให้ผู้ใดเล่นผู้ใดหยังดอก อ่าบางลางคนก็ถามว่า เมลี่ได้ตัวดีตัวเด็ดไหมไปหาปู่มา เพราะว่ารอบก่อนที่ว่าเมลี่อันปังนั่น ก็รอบนี้ คือแบบว่ารอบรอบนี้บ่ได้พี่น้องครับไม่ไม่เห็น เพราะว่าฟ้าวแห้งฝนฝนกระตกน้ำฝนตกน้ำเขามันใช้เวลาเร่งรีบเราก็เลยแบบเออเอ่อได้ผ่าน เพราะว่าสั่งพานไว้นิลุยสั่งพานไว้ก็คนละอันคนละอันนะพี่น้องคะสั่งพานเขาเจ้าไว้คนละอันคนละอันมันทุ่งฝนตก เราก็ใช้เวลานะคะกลับไปนั่งนั่งไหว้ปู่อธิษฐานไหว้ปู่ ก็ใต้กั้งกั้งกั้งขั้นโฮมนี่พี่น้องคะอันเพราะว่าฝนตกตลอดเว่เลย หาน้ำเฮาก็เลยแบบว่าเอ่อไม่ได้ดูหรือว่าไม่ได้ตัวเด็ดตัวดีอะไรมาหรือว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเมรี่ฝันหรือว่าฝันดีปู่ให้หรืออะไร เดี๋ยวก็ เมรี่ก็จะมาบอกทุกคนนะคะพี่น้องคะแต่ว่า สิบสี่ นี้รอเลย รอเลยนะคะอ่านิลุยอาจจะได้ตัวดีตัวเด็ด เพราะว่า ปู่อยู่นี่เพิ่นกับปังนะคะ อธิษฐานใจเดียวกันกับปู่นะเพราะว่าเมรี่กับอ่านิลุยก็จะนับถือปู่ที่อยู่นครพนมเป็นฝากเป็นลูกเป็นหลาน เมรี่กับฝากตนเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนะคะ ให้เพิ่นคุ้มครอง ให้เพิ่นเอ่อเคลื่อนว่าหยัง ดูแลเรานะพี่หองขาคืออันนี้ มันมันเป็นเรื่องงมงายมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องค่ะเฮาเชื่อเฮาก็สำบายใจเฮา เราไปสักการะแล้วเราก็รู้สึกว่าสบายใจอย่างสินะ เรื่องตัวดีตัวเด็ดหรือว่าตัวปัง ถ้าฮอดมือ เดี๋ยวจะมาบอกอีกหนึ่งรอบ โอเคบอ นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สิบสี่ นี้ขึ้นบ้านใหม่นิลุยนะคะ เตรียมตัวนะคะมานะคะ ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลไปแล้วพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ